If you get to hear me now. If you get to hear me now.
วันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอ่างทอง ได้นำกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสายพันธุ์ใหม่ เข้าอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างองค์ความรู้การจัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน เพื่อแก้ไขผลกระทบจากภัยแล้ง ณ องค์การบริหารส่วนตำบลวังหามแห อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ภาคเช้าเกษตรกรได้รับการส่งเสริมองค์ความรู้ กระบวนการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกร ความมั่นคงให้แก่อาชีพเกษตรกรรม และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยมีนายไฉน อำไพลิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังหามแห และนายประทวน มหิชาติ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังหามแห เป็นวิทยากรบรรยาย ภาคบ่ายเกษตรกรเข้าฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 5 ฐานได้แก่ ฐานที่ 1 ธนาคารน้ำใต้ดินระบบบ่อปิด รางระบายน้ำไร้ท่อ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง ฐานที่ 2 ธนาคารน้ำใต้ดินระบบ 2 in 1 ฐานที่ 3 ธนาคารน้ำใต้ดินระบบ 3 in 1 ฐานที่ 4 ป่าชุมชนบ้านเขาพริก เป็นการนำระบบธนาคารน้ำใต้ดินระบบบ่อปิด เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าและดิน ฐานที่ 5 บ่อบาลายสิริปัญโญ ผลผลิตจากการทำธนาคารน้ำใต้ดิน ทั้งระบบปิดและระบบเปิด ผลที่คาดว่าจะได้รับ ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจ จากการอบรมเสริมสร้างองค์ความรู้ การจัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน เพื่อแก้ไขผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง และการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการจาก 5 ฐาน เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขและป้องกันจากปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วม เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาชีพเกษตรกรรม
ไม่มีอะไรจะนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะเอาเมาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมคะเธอจุดไม่เป็นก็แค่ส่องไฟมา
If you get to hear me now. If you get to hear me now.